ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนต้องเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกรากและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย